ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราจะมารีวิวเจ้าโคลพาลเมอร์ร่างนี้นะทุกคน ผมเพิ่งจะสุ่มได้มาเลยนะ นี่ตัน102โคตรจะโหดอะร่างเนี่ย เป็นสไตล์ creative playmaker นะ ส่วนค่าพลังก็นี่เลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ทุกคน การครองบอลนี่ถือว่าดีมากนะ ลูกส่งก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ก็ไม่ได้น้อยอะทุกคน แล้วก็จบสกอร์ 84 โคตรเยอะ ลูกปั่นนี่ลูกปั่นไฮไลท์เลย 89โคตรจะโหด speed ไม่ถือว่าไวมากนะ แต่ว่ายิงแรงอยู่นะร่างนี้ เล่นเท้าซ้ายและเท้าเดียวนะทุกคน skill ก็นี่ร่างนี้พิเศษหน่อย จะมี skill double touch นะทุกคน แล้วก็ long range curler skill ปั่น โอ้ ครบเลยอะ first time shot ก็มี fighting ก็มีทุกคน โอ้โห ถือว่าเป็นร่างที่ครบเครื่องนะร่างนี้ ตันตั้ง102นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะทุกคน
I hope everybody is comfortably strapped in for the ride.
เคลียร์ไป
We're sure that this will be a feast of football,
นี่ double touch
irresistible, emotional,
โคพาลเมอร์ผมมาถึงก็โดนเสียบไปแล้ววะ
a roller coaster for everyone involved.
สวยเป๊ปขออีกที นึงคือว่า
The mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to...
ของเต้แทงไป หาบอลไม่เจอเลยวะอ้าวโหมันเสียบอลง่ายจัง
Things have got underway here pretty quick.
สวย ยกไปดีแล้วปะเป้ก็จะโยนแล้วม่วงซะหน่อย
Should be the keepers.
ว่าบุกสักขีดหนึ่งดีกว่าวะทุกคน รู้สึกว่ามันไม่ค่อยลุกเท่าไหร่เลย สวย
Jim, who do you reckon is pivotal?
โอ้โห
Well, Cole Palmer could be standout here, Peter.
ทำอะไรเนี่ยพอ มันนี่ไม่ผิดที่ตัวนะ ผิดที่คนเล่นเนี่ย
Sometimes see him in a centre-forward position, but
ชิบหายแล้วหลุด
I like to see him play from the right.
โล่งเลย โอ้โห
He gets big!
ล้ำหน้าวะ
Sanchez finds himself off.
โคพาลเมอร์ผมแม่งหาบอลไม่เจอเลยวะอะไรครับเนี่ยนี่ไงกูเจอแล้ว โอ้โหไม่ได้บอลอีก
And here's Alexis Sanchez.
พอเจอแล้วก็ไม่โดนบอลอีกดูเหอะ
Zamora really added the width there, thanks to his willingness to make the run.
ชิบหายแล้ว ไอ้สัสบล็อกอีก
Messi.
สวยเมสซี่ อุ้ยแค่บอลเลยเนี่ยอ้าว
Well, caution in dominating proceedings.
สวยพาเมอร์ เล่นสั้น ไปสวย
This isn't meeting expectations.
อุ้ยเนย์มาร์โหอะไรวะเนี่ย
Well, the defence proved infallible then.
เนย์มาร์ทั้งเวอร์จัดเลยทุกคน เมื่อกี้
That won't be the last they'll see of him.
นี่ไงมึงคิดจะไปไหนฮะ โอ้โหใจติด
Oh, that's a key interception.
สาดได้บอลไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย
Ehizibue.
ฟบไปดี
Read neatly.
Oh, that's such a good run.
เห็นช่องนะ เห็นช่องนะ
More of that, please.
โอ้โหคิดง่ายไปหน่อย
Oh, well, well played.
อุ้ยดับบอลแล้วดับบอลแล้วเจอกูหน่อยเจอกูหน่อยม้วนม้วนม้วน
Nice control.
ม้วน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 ใจเย็นนะทุกคน กูไม่ส่งด้วยกูไม่ส่งด้วยมาดิ มาดิเอากูเวลากูไม่ส่งด้วยนี่ไง
Palmer running with the ball.
ดับเบิลทัชโอ้โหสวยจัดแล้วเต็มข้อโอ้โห เอาจนได้
Joy, such noise, and
โอ้ยิงโคตรแรงอะ
matters.
โอ้โหแล้วยิงแรงจัดอะ
So we have the first goal.
ไม่ไกลกาเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ
Too well that things are
เพอๆนี่ไอ้ร่าง
while there's never a good
บิ๊กไทม์ที่แจกนี่สู้ร่างนี้ไม่ได้อยู่นะ
now.
นี่มาเฮ้ยแล้วเขาเผาเมื่อพวกมันลงต่ำไงวะ
Adversary, this is a formidable matchup.
นี่ไง เต็มข้อติด
Oh, the ball's run loose here. Palmer.
โอ้โหแต่มันทำไม่ผล โอ้โหบอลกระชอก เฮ้ย โดนเราออกอีก
Throw.
ถือว่ายิงแรงเอาเรื่องนะ แต่เรายังไม่ได้ลองลูกปั้นว่ะ ว่ามันจะปั้นดีหรือเปล่านะ
It looks very much like they'd be happy to settle for this narrow lead at the break.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยยา โอ้โหแต่มันหลุดโล่งอะไรแถบเนี้ย
To look and plays it forward.
โอ้โหทุกคน โอ้โหมาอย่างเงี้ย
Gets into some space.
ไอ้เชี่ยนี่มันล็อกเก่งเหรอวะ กูเคลียร์ก่อน
Taking no chances there.
สวย
Now it's Mbappe.
ยกไปโอ้โหหลุดโล่งอย่างงี้
Floats it through.
มาดิ
Oh, that's fabulous.
ไม่ใช่โคพาลเมอร์กูก็ยิงได้วะ นี่ไงพาลเมอร์กู
Here.
โอ้โหหมุนตัวลอกแล้วปั้น
It's run loose. Who's going to get there?
แม่งติดอีก
Eklenkamp.
เฮ้ยทันอยู่
And here's Mbappe.
สวย นิ่มๆเนี่ย
It's there! The invitation was clear.
เดี๋ยวผมรู้สึกว่าต้องไปเปลี่ยนตำแหน่งโคพาลเมอร์ ว่ะ
Referee brings the first half to a close.
เชี่ยหาบอลไม่เจอเลย
What do you think we're up to after 45 minutes?
Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
Hello, everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
repeat their first half success with another show of strength? Chelsea go in at half-time on a comfortable two-goal cushion.
มาทุกคน
Here we go again.
มาต่อที่ครึ่งสองอย่างไว รวดเร็วทันใจ เห็นช่อง
He's a sharp little ball here.
ช่องนี้ ช่องชเวดากอง
Neymar, he's found a way through.
โอ้โหในมาแม่ง
Oh, that is good.
ไปเอาแล้วบอลเข้าทาง
For running, sharp movement, came up.
ปั้น เข้าเฉย โอ้โหพาวเมอร์ผม
Surely that settles it.
นี่ขนาดเท้าขวาเนี่ย มันเข้าข้างไม่ถนัดด้วยนะเมื่อกี้
Amazing expertise.
แต่มันก็ยิงได้อะ
Oh, that's a measured delight. The curl he applied
แต่ทางที่ดีให้เข้าทางซ้ายดีกว่า
is immaculate.
มันจะดีกว่านี้นะ
And he's done it again. He's got his second.
อุ้ย
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
ออก อย่างเงี้ย <laughs> โดนกดดัน โยนยาวไป นี่ไง เห็นช่อง เป็นกระโลกกูมา
Being harried and
ปุ๊บดึงบอลลอกใจเย็น
Smelled the danger early enough, but I suppose better late than never.
สวย
And here's Mbappe.
Fake shot โอ้โหเล่นท่าเยอะไปหน่อย
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
โอ้โหโล่งอย่างนี้ double touch ไม่ทัน เมื่อกี้คิดไว้แล้วนะจะ double touch
But that was
แต่นิ้วไปไม่ทัน
and they got away with it.
แล้วมันฉลับ
Well, that tackle was immense, and so was the relief. The great escape.
เอ็นโกโลของเต้กู เฮ้ยเมสซี่ไม่เข้าบอลแล้ว มันไม่เป็นตัวเป็นเมสซี่วะ มีหลอกมีหลอก
No surprise at all that this is the guy who's had such a positive impact.
โอ้ไอ้นี่มาอีกไอ้เชนี่มันล็อกเก่งนะวะ
Player in your side is reassuring
เจอกูทางเนี้ย
the team knows he can make his influence count at any stage.
แทง ทันไหม
It's simply part of his package.
ทันด้วย โยนเลยครับ พาวเมอร์ ฮะ ไอ้เข้าได้ไงวะ
Hero, no space, no problem.
โอ้ถ้าอย่างนี้ไล่เลยทุกคน
Well, at one stage,
โอ้โหแล้วของเต้กู double touch โชว์ดิแม่งเหี้ย
it's in the back of the net.
นี่ไอ้สัตว์
Wonderful striking.
กูได้ กูได้ เออต้องอย่างนี้
Fancy him, Peter. He seems to be growing in stature with every goal.
ใจไม่ดีว่ะ
It's become a case of men against boys.
สวย โอ้โหเราได้ด้วย
Palmer, he is
เต็มข้อ โอ้โหเข้าด้วยพาลเมอร์
better. The scoreline entirely
โอ้โหพาลเมอร์แฮตทริกว่ะ
Well, it's a
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
fact it's so one-sided now is getting scary.
ออกอีก
He's got four. Remarkable. Chelsea are having a ball here.
มันเล่นสั้นว่ะ
And things are much healthier in their favour.
เคกไปดิ
Mind you, you would have thought that when the last one
มึงจะไปไหน สวย
The Curta promptly onto that.
ของเต้ก็จะมีดับเบิลทัชนะเว้ย
Driving forward.
อย่าดูถูกของเต้กูเชียว
Palmer.
กระชากไป ง่ายท้องมาแล้ว
The ball is loose and the chase is on.
โหติดอีก โอ้แม่งโดนสไลด์ เฮ้ยโอ้โหคิดว่าตัดได้ แล้วมันเคลียร์ไม่ขาดอย่างนี้ระวังโดนนะ
Thauvin providing an
ต้อง man up ว่ะ
on that flank.
เนี่ยจังหวะแบบนี้ต้อง man up เท่านั้น
And it's
แล้วมีใครทำช่องได้ไหม พาวเมอร์ทำช่องละสวย
Palmer.
Fake shot หนึ่งกระชากไป
Well, now here's a good battle.
สวย
Bicep to bicep. Palmer!
โอ้โหมันไม่เข้าสายวะ ถ้าเมื่อกี้แต่งเข้าสายนี่โอ้โหน่าจะมีลุ้นอยู่นะ เฮ้ย จ่ายบอลอย่างนี้ก็สวยแล้ว เฮ้ยมันออกปีกมันออกปีก มันออกปีกซ้ายแน่นอนนั่นไงกูว่าแหละ มันต้องมาทางนี้ มันเอาเป๊ปกูอยู่ไหมฮะ โอ้โหแล้วโยนมาอย่างนี้เหรอ กูดักทางแน่หนู เคลียร์ก่อนโอ้โหแล้วจานเป้าเลยวะ ก็เรียบร้อยแล้วทุกคน พาลเมอร์ร่างนี้นี่ผมบอกเลยว่า เป็นร่างที่โหดที่สุดแล้วนะสำหรับร่างฟรี ใครยังไม่มีก็ไปสุ่มเล่นกันได้นะ โคตรจะโหด ผมแนะนำเลยทุกคน ผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน
Well, the look on the manager's face says it all.